안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตเรื่องราวน่ารักน่ารักปนความฮาของ BABYMONSTER กันนั่นก็คือสองมักเน่ไลน์นะครับแคนนี่โรราจิกิต้าดาอินนั่นเองนะครับ เนื่องจากว่านักข่าวเนี่ยมาถามคำถามนี้กับแก๊งมักเน่ ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยก็ถือว่าเป็นแก๊งสายกินอยู่แล้วนะครับของวง คำตอบที่ได้มาเนี่ยก็เลยฮามากๆนะครับแบบตอบตรงตอบแบบจากก้นบึ้งลึกๆของหัวใจ นักข่าวเนี่ยก็ถามถึงเรื่องของการควบคุมน้ำหนักหรือว่าการ diet นั่นเอง เพราะว่าช่วงที่เป็นเด็กฝึกรวมไปถึงตอนที่กำลังเตรียมตัวเดบิวต์เนี่ยจะต้องมีการควบคุมน้ำหนักควบคุมอาหารหรือว่าเคลียร์เรื่องหุ่นหรือเปล่านะครับจิกิต้าเนี่ยก็ตอบกลับไปเลยแบบเร็วๆเลยนะครับจิกิต้าก็ตอบว่าต็อกบกกีอร่อยมากค่ะ ของโปรดเขาเลยนะครับกับต็อกบกกีจิกิต้าบอกว่าอร่อยมากนะหมายความว่ากินตลอดกินไม่หยุดโรราก็ตอบไปด้วยนะครับโรราบอกว่าหนูเนี่ยกินทุกอย่างที่อยากกินเลือกกินของที่มีประโยชน์กับร่างกายทุกอย่างเลยไม่เว้นและกินเยอะมากๆด้วยค่อยเอาไปให้มันเผาผลาญแคลอรี่เนี่ยตอนซ้อมเต้นแล้วก็ตอนขึ้นแสดงเอาเพราะว่ายังไงก็ต้องเต้นอยู่แล้วเท่ากับว่าออกกำลังกายอย่างหนักอยู่แล้วดังนั้นกินเต็มที่ไปเลยกองทัพมันก็ต้องเดินด้วยท้องนะครับถ้าหากท้องไม่อิ่มกินของที่ไม่ได้แบบโอ้โหมีประโยชน์หรือว่าไม่อยากกินอ่ะแต่ก็ต้องกินเนี่ยมันจะไม่มีความสุขเลยแล้วจะไม่มีพลังจะไม่มีแรงซ้อมดังนั้นมักเน่ไลน์ทั้งคู่เป็นตัวแทนของวงตอบคำถามแล้วนะครับว่ากินทุกอย่างต็อกโบกีอร่อยมากและให้มันไปเผาผลาญแคลอรี่ตอนซ้อมเต้นอย่างหนักเอาดีกว่านี่คือคำตอบของคนที่ไว้ใจได้ในเรื่องของการกินชิกิต้ากับโรราแห่ง BABYMONSTER นั่นเองทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างก็เมนต์กันมานะครับสำหรับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอันยอง